สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ นะ1 อาทิตย์ก่อนหวยออกนะครับ นะ ก่อนที่เราจะเข้าไปพูดเรื่องตัวเลขนะครับเราก็พูดเรื่องราศีต่างๆก่อนนะเพราะเราเป็นห่วงแฟนๆนะครับ แฟนคลับของเรานะจะต้องมีสุขภาพแข็งแรงอายุยืนยาวนานมีความสุขสดชื่นตลอดกาลร่ำรวยเงินทองนะครับ การดำรงชีวิตตนอยู่ด้วยความไม่ประมาทรู้เขารู้เรา รบร้อยครั้งชนะร้อยครานะครับ ช่วงนี้นี่นะครับมันก็จะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลง ตรงที่ว่าถ้าภาพใหญ่จริงๆเนี่ยนะครับราหูอยู่มีนภพวินาศโลกนะมันก็จะเกิดเขาเรียกว่าลัทธิแปลกๆใหม่ๆนะครับกูรูนะอ้างตนมาเป็นผู้รู้นะครับออกมาบิดเบือนนะครับทำให้ ประชาชนหลงผิดนะไปเชื่อในสิ่งที่ไม่ควรจะเชื่อนะครับเพราะราหูคือความลุ่มหลงมัวเมา ราศีมีนคือราศีวินาศโลกเป็นราศีที่มีเนปจูน เป็นเจ้าคู่ครองเรือนเนปจูนแปลว่าหลอกลวงนะครับ นะแล้วก็แปลว่าสิ่งที่พิสูจน์ไม่ได้นะนั้นแล้วพอราหูมาอยู่กับเนปจูนมันก็จะเป็นอะไรที่ทำให้คนเนี่ยสับสนนะไม่มีสิ่งยึดเหนี่ยวนะครับนะก็จะแสวงหากูรูผู้รู้นะครับนะบางคนก็เชื่อบางคนก็ไม่เชื่อ จนกระทั่งกลายเป็นว่าคนที่มัน รู้ พอสมควรก็จะกลายเป็นว่าไม่อยากเชื่ออะไรอีกแล้วนะครับ <laughs> ดาวเสาร์ก็เช่นเดียวกันดาวเสาร์เนี่ย ก็อยู่ราศีของราหูนะครับมฤตยูก็อยู่ราศีการเงินของดวงโลกนะมันเลยก็ทำให้เกิดอาการที่เรียกว่า ชะงักงันของเศรษฐกิจนะ ข้าวยากหมากแพงนะมันจะส่งผลต่อราศีใหญ่ๆนะอย่างเช่นมังกรเนี่ยนะเสาร์ก็เดินผิดเพี้ยน ราหูที่เป็นการเงินก็เดินผิดรูปผิดร่าง คนราศีเมษ เสาร์เป็นหน้าที่การงานและการเงินก็จะโดนมฤตยูแล้วก็เสาราหูเนี่ยนะทำร้ายเอาก็ทำให้การเงินชะงักเศรษฐกิจฝืดเคืองนะฮะหาเงินยากลำบากนะครับ คนราศีกรกฎก็เช่นเดียวกันนะฮะก็จะมีปัญหาตรงที่ว่า ดาวเสาร์เจ้าเรือนปัตตนิลงมรณะนะเดี๋ยวอีกหน่อยจะแลกเรือนกันอีก นี่ก็จะทำให้มีปัญหา เกิดขึ้น ราศีหลักๆเลยเนี่ยก็จะมีปัญหาเยอะเลยอย่างเช่นกรกฎนะมังกรกุม มีนเมษพฤษภนะครับ ก็จะมีปัญหา ส่วนที่จะมีเขาเรียกว่าอะไรนะสร้างคอนเทนต์ให้น่าตื่นเต้นเพื่อจะให้คนเข้ามากดไลค์กดแชร์ ก็จะมีบางเจ้าพูดว่าราศีที่จะมีโชคถูกหวยได้เงินล้านก็คือราศีนั้นราศีนี้นี่ผมก็ไม่อยากที่จะโกหกนะครับ ดวงโลกภาพใหญ่มันเดินเสีย ให้ตายยังไงก็ไม่มีหรอกครับนะถ้ามีคนถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะหรือมีคนร่ำรวยเนี่ยป่านี้หนังสือพิมพ์ลงแล้วนะครับว่า หวยที่หนึ่งออกจังหวัดนั้นออกจังหวัดนี้คนนั้นคนนี้ถูกหวยหลายใบอย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่า สังเกตไหมครับว่ามันออกเบิ้ลตลอดเลยมันก็เลยทำให้มีปัญหาที่ว่าเจ้ามือรวย คนซื้อหวยก็หน้ามืด <laughs> นะครับ ก็เลยทำให้เราก็อย่างว่านะครับว่า ไม่เล่นเลยก็ไม่ได้นะครับเราก็ต้องมีการเรียกว่าซื้อเพื่อเสี่ยงโชคเล็กน้อยเพื่อหาค่ากับข้าว นั้นก็เพียงแต่เตือนว่าราศีทุกราศีนะครับนะก็เล่นพอหอมปากหอมคอก็พอนะครับซื้อลอตเตอรี่รัฐบาลผ่านแอปกระเป๋าตังก็ได้นะครับมีทั้งลอตเตอรี่ดิจิตอล80 บาทไม่ต้องไปโดนเขา ขูดรีดขูดเลือดขูดเนื้อใบละ100ใบละ150อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่สมเหตุสมผลนะ นะครับ หรือลอตเตอรี่รัฐบาลบางทีถูกรางวัลที่1 6 ล้านขึ้นมา ก็หายจนไปอีกหลายปีเลยนะครับ <laughs> แต่เขาก็มีเตือนกันนะครับว่า สิ่งที่ ไม่ให้ยืมก็คือไม่ให้ยืมรถ ไม่ให้ยืมเงิน ไม่ให้ยืม ชื่อ นะครับเพื่อที่จะไปค้ำประกันต่างๆนะครับ และแม้แต่ปืนก็ห้ามยืมนะครับนั้นแล้วนี่นะยืมไปแล้วเนี่ยเราก็จะมีปัญหาตรงที่ว่าถ้าเขาทำไม่ดีขึ้นมาเราก็จะเป็นผู้รับผิดชอบนะครับ นะอย่าเอาปัญหาของคนอื่นมาเป็นปัญหาของตัวเองนะครับเขาสร้างปัญหาเขาเดือดร้อน ไม่สมควรที่จะมาเอาเราไปเป็นคนที่แก้ไขปัญหาให้เขาจนกระทั่งเขา ลุล่วงไปแล้วแต่ทิ้งปัญหาไว้ให้เรานะก็มีคนสอนเยอะแล้วเราไม่ต้องสอนนะครับเพราะนั้นแล้ว หน้าที่ของเรานะครับก็คือได้เตือนกันเอาไว้ว่ามฤตยูอยู่ตรงนี้ภพการเงินของโลกนะยังอยู่อีก7 ปีนะครับแต่จะมีตัวช่วย คือมันจะค่อยๆดีขึ้นทางปีหน้าเป็นต้นไปพฤหัสจะเข้าราศีมิถุน คนราศีมิถุนเนี่ยถึงจะดีเพราะว่าเขามีพฤหัสมาทับลัคน์เป็นอุจจาวิราชนั้นคนราศีมิถุนจะดีแล้วก็กรกฎก็จะเริ่มดี นะนั้นถ้าจะให้ดีจริงๆต้องรออีก3 ปี พฤหัสเป็นมหาอุดแล้ว โลกมันถึงจะเข้าที่เข้าทางนะครับส่วนช่วงนี้นี่นะครับก็อย่างที่บอกนะครับว่าถ้ายังพอมีเงินเหลือเนี่ยให้ซื้อทองเก็บไว้ ทองยังไงก็ขึ้นครับ ตอนที่มันลงเนี่ยถือว่าต้องมีความดีใจนะครับที่มันลง มันเป็นช่วงจังหวะที่เข้าไปซื้อนะครับซื้อแล้วเก็บเลยก็ได้หรือซื้อแล้วเข้ารอมันขึ้นแล้วก็ขายทิ้งก็ได้ไม่เป็นไรเอากำไรระยะสั้นนะครับ แต่วันนี้เราก็จะมาเข้าเรื่องของเรานะครับ เรื่องของเราก็คือเราเป็นหวยกระดานเราจะต้องหาตัวเลขนะครับมหัศจรรย์ มาแก้จนให้กับทาง แฟนคลับของเราอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ เราโชว์หวยกระดานเลยแล้วกันนะ งวดนี้นะครับ หวยกระดานเนี่ย มี9แน่นอน แล้วก็มี2อีกตัวหนึ่งนะครับ นะนั้นแล้วเนี่ยนะ เลข2เนี่ยมันอยู่ข้างล่างนะครับ นะ2มันอยู่ข้างล่าง9มันก็อยู่ข้างล่างดังนั้นแล้วเนี่ยนะคุณก็เอา2เนี่ยมาเป็นตัวหลักก็ได้แล้วก็จับคู่กันไปนะครับจับคู่กันไป นะ แต่ว่าที่ผมเขียนเอาไว้ว่ามันมีเบิ้ลนะครับเบิ้ล4เบิ้ล6นะแล้วคุณก็อาจจะเขาเรียกว่าอะไรติดปลายนวมไว้หน่อยก็คือ664หรือ446หรือ660หรือ066หรือ044นะครับนะ อันนี้แหละก็คือ มันมีโอกาสที่จะเบิ้ลได้นะ มันมีโอกาสเบิ้ลสูงมากเลยนะครับแต่ที่แน่ๆเลยมีแน่ๆเลยก็คือมี2กับมี9แน่ๆแน่ๆเลยนอกนั้น ไม่รับรองนะครับ อะไรก็เป็นไปได้ทั้งนั้นของหวยรัฐบาลนะครับ แล้วงวดนี้นี่นะครับก็ขอบคุณแฟนๆนะครับที่ให้ข้อมูลกันมาว่า งวดนี้มันไปออกเชียงใหม่นะครับ แล้วเดี๋ยว มันจะไปออกวันที่30 ธันวาเนี่ยมันไม่มีละมันจะไปออกวันที่2 มกรานู่นโอเคครับขอบคุณครับนะ ก็ถือว่า ถ้ามัน สิ้นปีแล้วรัฐบาล จะปล่อยผีซะหน่อยนะให้ประชาชนได้มีเฮมีเงินไปเที่ยวนะ เงินทองเศรษฐกิจจะได้สะพัดหน่อยนะครับปล่อยตัวเลขออกมาดีๆหน่อย <laughs> นะครับ อย่าให้มันเป็นอะไรที่มันแปลกประหลาดมหัศจรรย์มากเกินไปนะครับ แต่เราก็ยังพอที่จะมีสถิติอะครับสถิติของเราก็คือ งวดนี้มีเบิ้ลอีกแล้วอะครับ อันอาจจะเป็น044 066นะหรือ664หรือ446ก็แล้วแต่นะครับ ข้างล่างมี2แน่นอนนะครับอาจจะเป็น29ก็ได้ใครจะไปรู้23 29ก็ตระกูล2 19ประตูก็ได้นะครับ นะก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ เอาหวยกระดานเนี่ยนะครับจับคู่ไปคู่มาก็พอเนี่ยอย่างเงี้ย2ตัวก็พอเอา2ตัว จับทีละคู่ละคู่ละคู่จับสับไปสับมาทีละคู่ละคู่ละคู่นะแค่นี้แหละครับก็ได้ตังค์แล้วไม่เอา3ตัวเลย3ตัวมันยากนะครับ นะแต่ถ้าคุณอยากจะเล่นจริงๆก็ลองเล่นแทงแบบประเภทว่าแทง บ้าๆไปเลย066 044 664 660 440 446อะไรเงี้ยนะลองซื้อดูมั่วๆไปนะครับนะไม่แน่อาจจะมีเฮก็ได้นะครับนะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับนะก็ขอให้ท่านทุกท่านโชคดีนะครับ ส่วนประชาสัมพันธ์ขออนุญาตทำมาหากินหน่อยนะครับเพราะเราไม่ได้เอาเงินนะครับนะจากการที่ว่าเราให้ตัวเลขนะครับเราก็ค้าขายนะ นั่นก็คือ ใครอยากรวย อยากมีแฟนหล่อ นะอยากมีแฟนรวยนะครับหรือมีแฟนสวย นะครับก็ต้องติดต่อลูกสาวผมน้องนุชนะครับน้องนุชฝากประชาสัมพันธ์มาบอกว่านะครับคิ้วฝุ่นนะคิ้วสีฝุ่นนะครับที่ว่าสักแล้วเหมือนกับการวาดคิ้วเลยนะครับก็ยังเริ่มที่ 1,990 นะครับนะให้ราคาเดิมนะครับเพื่อเป็นรางวัลนะครับเป็นของขวัญนะในช่วงปีใหม่ ส่วนโปรโมชั่นนี่นะครับมันจะเป็นวันพ่อ สำหรับวันที่5ธันวามั้งใช่ไหม5ธันวาเป็นวันพ่อเนาะเขาก็บอกว่า ฝังคิ้วนะลายเส้น hair stroke สักเส้นขนเสมือนจริงนะ นะครับ ถ้ามาคู่นี่ลดให้เลยคนละ500บาทนะถ้าไม่มีคู่ล่ะไม่มีคู่เดี๋ยวเราจับคู่ให้ก็คือให้แหละแล้วก็คือให้คนละ500แหละนะคือลดให้เลยนะครับส่วนราคามาติดต่อกันที่หน้างานอีกทีหนึ่งนะครับว่าบ้าน ของคุณเนี่ย มันจะต้องสักแบบไหน นะต้องสักผสมผสานกันไหมระหว่างสีฝุ่นกับ hair stroke นะครับนะหรือว่าจะต้อง มีสั้นมียาวอย่างไรเพื่อให้เสริมบารมีเสริมเสน่ห์ คุณรู้ไหมครับว่าในตำราโง่เฮงเนี่ยนะครับ สหัชชะแปลว่า connection เพื่อนฝูงญาติพี่น้องนะครับเราจะเป็นที่รู้จักของคนหมู่มาก ส่วนตาเนี่ยนะครับถ้าหากตาตกนะฮะ ตาเราไม่สวยตาเราเนี่ยนะครับมันไม่มีสองชั้นเนี่ยนะแล้วมันไม่เป็นตาหงนี่นะเราก็จำเป็นต้องทำตาหงเพื่อให้มันร่ำรวยนะครับนั้นแล้วคนที่คิ้วสวยตาสวยก็จะมีแฟนสวยแฟนหล่อนั่นเองนะครับ นะอันนั้นแล้ว ทำแล้วจะรวยแน่นอนตามตำราโง่เฮงนะครับ นะ ส่วนของผมเนี่ยนะครับก็เหมือนเดิมครับนะรับดูดวง ผมอายุ70กว่าแล้วนะครับอยู่บ้านทั้งวัน นะครับถ้าอยากที่จะมาดูดวง add ไลน์ที่ขึ้นอยู่เบอร์โทรศัพท์เบอร์โทรศัพท์เป็นเบอร์ ID ไลน์ไปที่เพิ่มเพื่อน ไปที่เพิ่มด้วยเบอร์โทรศัพท์ใส่เบอร์โทรศัพท์ของผมลงไปไลน์ก็จะขึ้น ส่งรายละเอียดมามีชื่อนามสกุลวันที่เกิดเดือนเกิดปีพศเกิดเวลาเกิดจังหวัดที่เกิดนะครับดูดวงครั้งละแค่1,000 เดียวนะครับคนอื่นเนี่ยนะครับเขาขึ้นราคาไปถึงสวรรค์แล้ว <laughs> ของผม1,000มา30 ปีแล้วก็ยังอยู่1,000อยู่อย่างเงี้ยนะครับไม่ขึ้นราคานะครับ ถือซะว่าเราก็ ช่วยกันนะ นะใครที่อยากจะดูดวงก็ติดต่อ add ไลน์มาใครอยากจะหาฤกษ์ผ่าคลอดนะครับขึ้นบ้านใหม่ดูฮวงจุ้ยหรือทำดวงพิชัยสงครามนะครับดวงพิชัยสงครามของผมเนี่ยนะครับก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็คือมียัน27ฤกษ์แก้ดาวลูกพิษกับร้ายเป็นดีนะครับแล้วก็มีมหาจักรีโลกศาสตร์สำหรับเสริมดาวเข้าไป แต่ก่อนจะเสริมดาวเข้าไปเราจะต้องล้างดวงชะตาเก่านะครับด้วยคาถากลับชะตานะล้างเสนียดจันไร ด้วยการใช้คาถาวัตถุพิสุทธิกิริยาล้างดวงนะครับของรัชกาลที่4ล้างดวงเสร็จแล้วเราก็ใส่ดวงใหม่เข้าไปก็คือใส่เข้าไปตรง มหาจักรตีโลกศาสตร์เป็นดวงเสริมนะครับเหมือนกับว่าเรามีเสื้อเกราะเพิ่มขึ้น นะติดอาวุธให้ท่าน โชคดีร่ำรวยนะครับอยากได้อะไรนะครับก็ request มาได้เราก็จะพยายามที่จะเสริมดาวเสริมดวงตรงนั้นเข้าไปนะครับและมีคาถาสวดมนต์นะครับเสริมดาวเสริมดวงให้ท่านเพื่อเป็นสิริมงคลนะให้ท่านโชคดีมีความสุขนะสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขถูกหวยรวยเบอร์เดียวกันทุกคนสาธุนะจ๊ะ